สวัสดีค่ะ Dara gossip มาแล้วค่ะ บ้านเกิดบี้สุกฤษฎิ์รวยแค่ไหนก็ขออยู่หลังเก่า รวยร้อยล้านแต่ก็ยังเคยพึ่งข้าววัด เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันอย่างมากสำหรับบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว เพราะนอกจากจะหล่อแล้วหนุ่มคนนี้ยังรวยมากๆด้วยค่ะ ขึ้นแท่นเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของช่องดังถึง สองล้านห้าแสน หุ้น ซึ่งนับเป็นจำนวนเงินมหาศาลห่างหายจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มบี้เดอะสตาร์หรือสุกิจวิเศษแก้ว ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้พูดคุยกับนางเอกสาวมารีเบอร์เนอร์ในรายการมารีฝากไว้ให้คิด โดยงานนี้บี้ได้เผยถึงเรื่องราวความรักของตัวเองว่าโสดมานานน่าจะห้าปีแล้ว เมื่อมารีถามว่ามีข่าวหายไปจากวงการเพราะอกหักใช่หรือไม่ บี้รีบเคลียร์ทันทีว่าไม่ใช่เพราะอกหักยอมรับว่าช่วงอกหักใหม่ๆ สองปีแรกยังทำใจไม่ได้ ก็มีเหงา มีคุยบ้าง ก็จะบอกอีกฝ่ายว่ามาลองคุยกันก่อนไหม แต่อย่าเพิ่งฝากความหวังนะ เพราะบางทีเวลาเข้าไปคุยกับใครเขาจะจริงจังเลย จากนั้นมารีถามต่อว่า ถ้าวันนี้เดินเจอกับแฟนเก่ายังเจ็บใจอยู่ไหม บี้รีบตอบทันทีว่าไม่มีเจ็บใจ เพราะว่าทำใจได้แล้ว แต่ถ้าเป็นในระยะเวลาสองปี บางครั้งก็เสียดายวันเวลาที่เราได้อยู่ร่วมกัน ความรู้สึกเก่าๆมันกลับมา แต่ถ้าหากสองปียังมีนัดเจอกับแฟนเก่าบ้าง หรือคนที่เคยคุย เพื่ออัปเดตชีวิตคุยกันว่าเป็นอย่างไร ซึ่งตอนนี้นักร้องหนุ่มยอมรับว่ามีคนถูกใจ แต่รู้ว่าในอนาคตถ้าแต่งงานไม่อยากมีลูก เพราะชอบชีวิตที่ค่อนข้างจะอิสระมากกว่า ถ้าวันหนึ่งเจอคนที่ทำให้มีความสุขได้ก็ยินดีจะสละโสด กับเรื่องความเปย์นั้นบี้บอกว่าตัวเองไม่ใช่สายนั้น แต่ถ้ามีแฟนก็ยินดีที่จะเลี้ยงดูเขา แต่ถ้าของแพงมีค่ายินดีซื้อให้ในโอกาสพิเศษ เป้าหมายชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไปเลย เราอยู่เพื่อตอบแทนผู้มีพระคุณพ่อคุณแม่ ทีมงานหัวหน้าเจ้านายบริษัทเพื่อนๆครูบาอาจารย์ ตอบแทนคุณพ่อแม่แล้ว จะเอาเงินสร้างบ้านไปให้ท่าน ใครมีคุณเราก็ตอบแทนคุณ มันก็มีความสุขดี เขาเคยให้เรามาเยอะ เราคืนให้เขาบ้าง ส่วนเจ้าตัวนั้นก็ยังเผยอีกว่า ตนขอเลือกที่จะไปใช้ชีวิตในบ้านพักคนชรายังจะดีกว่า ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ